Head to Head ครับ เคยเจอกันในรายการนี้หนึ่งครั้งก็เป็นเชลซีเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เชลซี
สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลเมื่อคืนวันพฤหัสที่จบไปนะครับ ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างมีดังนี้ครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่ง ลาติกพบกับจิปโป้ครับ คู่นี้จบไปที่ลาติกที่โดนใบแดงเล่น สิบ คนครับ ชนะไปได้ สาม ประตูต่อสองครับ ทางเราให้ลาติกไปก็หวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับ ใครตามมาก็ยินดีด้วยนะครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สอง เป็นฟุตบอลหญิงครับ เบลเยียมพบกับอิตาลี คู่นี้อิตาลีสาวชนะสาวเบลเยียมไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เราให้ไปกับสาวเบลเยียมครับ คู่นี้โดนหักไปเสี้ยวหนึ่งครับ น่าเสียดายครับ ขออภัยมาด้วยครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่สามครับ สาวสเปนพบกับสาวโปรตุเกสครับ คู่นี้ให้อยู่ไปที่สายสูงครับ กับสาวๆทั้งคู่ฮะ จบ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ สเปนชนะไปได้ก็รับประทานหวานเจี๊ยบกันไปครับ ใครตามมาก็ยินดีด้วยนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สี่ครับ นิวยอร์กซิตี้พบกับโตรอนโต เป็นบอลเช้านะครับ รับอรุณนะฮะ คู่นี้เราให้ไปกับนิวยอร์กซิตี้ก็ได้ค่าข้าวเช้ากันไปนะครับ จบไปที่สามประตูต่อหนึ่งแบบนี้ยิ้มรับอรุณกันไปครับ ใครตามมาก็ยินดีด้วยนะครับ ในคู่ปิดท้าย จบกันไปครับ สี่คู่เมื่อวานนี้เข้าไปสามนะครับ หักครึ่งไปหนึ่งครับ ไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ วันนี้ยังมีให้ลุ้นกันยันเช้าครับ สู้ๆครับ
สวัสดีประชาชนคนสายลุ้นที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เบียร์ไกเซอร์ คัดบอลดีๆ บอลเด็ดมาให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ก่อนไปลุยกันก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ หากท่านใดชอบลุ้นฟุตบอลแบบเสียวๆ เพิ่มรสชาติในการชมครับ เรามีช่องทางการลุ้นที่น่าเชื่อถือมั่นคงรวดเร็ว แถมมีกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลณปากซอยครับ คอยแนะนำแนวทางให้ทุกท่านด้วยฮะ อยากเข้าชมรมกับเราครับ เพียงแอดมาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส ครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์หรรษาครับ เราคัดมาให้ สี่ ตัวตึงประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมครับ มีดังนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่ง เดอร์รี่ซิตี้พบกับวอเตอร์ฟอร์ดตีหนึ่งสี่สิบห้า วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สอง ฟูมิเนเซ่พบกับอัลฮิลาลียาตตีสอง วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สามครับ เคอรี่พบกับดาวด็อกตีสองสี่สิบห้าวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สี่ เชลซีพบกับพาเวลัส แปดโมงเช้าครับ วันศุกร์สนุกไปด้วยกันยันเช้าครับ ไปเริ่มกันเลยครับทุกคน วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่งเริ่มที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับ ระหว่างเดอร์รี่ซิตี้ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับ เดอร์รี่แข่ง ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อยู่อันดับสองของตารางครับ ส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดลงเล่น ยี่สิบสอง เกมมี ยี่สิบเจ็ด แต้มครับ อยู่อันดับแปด Head to Head ห้า ครั้งหลังสุดเป็นเดอร์รี่ครับ ชนะไปได้ สาม ครั้ง อีก สอง ครั้งเป็นชัยชนะของวอเตอร์ฟอร์ด ทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับ เจ้าบ้านทำผลงานได้ดีในช่วงหลังๆ สาม นัดเก็บชัยได้หมดครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่ครับสำหรับฟอร์ม ในขณะที่ฟอร์มของผู้มาเยือนก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับสำหรับวอเตอร์ฟอร์ด เรทโจทย์ตั้งมาที่เจ้าบ้านเหนือกว่า หนึ่ง ช่วงตัวครับ ในขณะที่ Head to Head บ่งบอกว่า ทีมอย่างเดอรี่แพ้ทางทีมอย่างวอเตอร์ฟอร์ดชัดเจนครับ โดย สอง นัดหลังเดอรี่แพ้ให้ทางวอเตอร์ฟอร์ดทั้ง สอง นัดครับในสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ทั้ง สอง เกมครับ ข้อมูลมาแบบนี้อยู่รองกับวอเตอร์ฟอร์ดไปจะดีกว่าครับ คิดว่าวอเตอร์ฟอร์ดยันอยู่ครับ คู่นี้ไปลองวอเตอร์ฟอร์ดครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่ สอง ครับ รายการคลับเวิลด์คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟูมิเนเซ่จากบราซิลพบกับอัลฮิลาลียัดจากซาอุดิอาระเบียครับ ฟูมิเนเซ่รวมทุกรอบที่เล่นมาครับ สี่ นัดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ ส่วนอัลฮิลาลียัดก็เช่นกันครับ สี่ นัดไร้พ่าย Head to Head ครับ ทั้งคู่เป็นการพบกันเป็นครั้งแรกครับ ทัศนะวิเคราะห์บอลคู่นี้ครับ ก็เป็นจอมพลิกล็อกด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยฟูมิเนเซ่เอาชนะยอดทีมอย่างอินเตอร์มิลานมาได้ในเวลา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ในขณะที่อัลฮิลาลสู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกน่าประทับใจครับ จนถึงช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ กำลังใจดีทั้งคู่ครับ เจ้าคุณพี่ตั้งโจทย์มาที่เสมอครับ ก็เหมาะสมกับทั้งคู่ดีครับ คือชอบฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นครับ แต่ถ้าให้เลือกขออยู่กับทางด้านอัลฮิลาลียัดดีกว่าครับ ผ่านมาได้ทั้งเรอัลมาดริดและก็แมนซิตี้ครับ โหดๆทั้งนั้นฮะ คิดว่าฟูมิเนเซ่ครับที่ดีมีดีแค่เหนียวแน่นครับ ก็ไม่น่าจะต้านอยู่ฮะ เลือกไปกันที่ฝั่งทีมมาจากซาอุอย่างอัลฮิลาลียัดครับ เข้ารอบต่อไปแน่ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ สาม ครับ เคอรี่ครับ พบกับดาวด็อกในลีกรองของไอร์แลนด์ครับ เคอรี่ครับ เจ้าบ้านลงเล่น ยี่สิบ นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ อยู่อันดับ แปด ส่วนทางด้านดาวด็อกผู้มาเยือนลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัด มี สี่สิบหก คะแนน เป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ครับ Head to Head เจอกัน สอง ครั้ง ดาวด็อกชนะไปได้ทั้ง สอง ครั้งครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับ โจทย์จัดไปที่ทีมเยือนเหนือกว่าเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับ เป็นอะไรที่ถูกใจสุดๆครับ เพราะดาวด็อกเล่นนอกบ้าน สิบ นัด แพ้ไปแค่เกมเดียวครับ ชนะไปถึง เจ็ด เกมครับ แล้วที่เหลืออีก สอง นัดก็เป็นการเสมอนะครับ ยิงนอกบ้าน สิบห้า ประตูเสียแค่ หก ครับ เล่นนอกบ้านดีจริงๆครับสำหรับดาวด็อก ก็ส่วนทางด้านเคอรี่ครับ เล่นในบ้าน เก้า นัด หลุดแพ้คาบ้านไปถึง สี่ เกมครับ ก็ดูไม่ได้แข็งแกร่งแข็งแรงตรงไหนฮะ แถม Head to Head ครับ ก็แพ้ตลอดครับ โจทย์ออกมาแบบนี้ครับ ดาวด็อกออกนอกบ้านแล้วเก่งครับ จัดไปกับดาวด็อกครับ คู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ สี่ ครับ ปิดท้ายตอนเช้ารับอรุณครับ คลับเวิลด์คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่อเมริการะหว่าง สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ พบกับพาลเมรัสจากบราซิลครับ เชลซีครับ แม้รอบแบ่งกลุ่มจะแพ้มา หนึ่ง นัดให้กับฟลาเมงโกครับ ที่เหลือชนะรวดครับ ในขณะที่พาลเมรัสเล่นรายการนี้ยังไม่แพ้ใครครับ Head to Head ครับ เคยเจอกันในรายการนี้ หนึ่ง ครั้งก็เป็นเชลซีเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เชลซีผ่านเกมเหนื่อยมาเพราะต้องเล่นถึงต่อเวลากับเบนฟิก้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ ในขณะที่พาลเมรัสก็เช่นกันครับ เจอคู่ต่อสู้จากประเทศเดียวกันครับ อย่างโบตาโฟโกครับ ก็ต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที โจทย์จัดมาให้เชลซีดีกว่าครึ่งตัวครับ ศูนย์จุดห้า ออกมาแบบนี้ ก็สมฐานะเชลซีครับ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเชลซีเองขนาดทีมสเปคทีมหลายๆอย่างดีกว่าครับ ทีมจากบราซิลอย่างพาลเมรัสครับ ถ้าเชลซีจัดชุดใหญ่ผ่านเข้ารอบไปได้แน่ครับ ขอขี่หลังสิงห์บลูเชลซีไปครับคู่นี้ ทบทวนสี่คู่เด็ดที่ทางเบียร์ไกเซอร์จัดให้ไปครับ คู่ที่หนึ่งครับ อยู่กับผู้มาเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดครับ ยันอยู่ครับในช่องหนึ่งช่วงตัวครับ คู่ที่สองครับ อยู่กับอัลฮิลาลียาดครับ ผ่านฟูมิเนเซ่ได้แน่ครับ ในช่องทางเสมอฮะ คู่ที่สามครับ ไปกับดาวด็อกจ่าฝูงเก่งนอกบ้านสุดๆครับในโจทย์ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับ คู่ที่สี่จัดไปกับสิงห์บูเชลซีครับ มีเฮรับอรุณแน่นอนครับ ในโจทย์ ศูนย์จุดห้า ชิวๆครับ ก็จบกันไปกับสี่คู่ดูยันเช้า ชอบไม่ชอบยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ทางเราวิเคราะห์ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ส่วนท่านใดยังไม่มีช่องทางการลุ้นที่อุ่นใจฉับไวรวดเร็วมั่นคง ก็ทักมาปรึกษาได้ครับ เรามีกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยให้คอยแจกคอยแนะนำทุกท่านอยู่ครับ เพียงแอดมาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส ครับ หรือคลิกในคอมเมนต์ใต้คลิปที่เราปักไว้ให้ครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบียร์ไกเซอร์ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ